เมื่อคืนนี้นะครับ The Ghost Secret ถ่ายกันอยู่ที่อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เริ่มถ่าย4 ทุ่มกว่าๆนะครับ ไปเสร็จเอาประมาณตี 1แล้วก็ เลิกกองเข้าไปพักผ่อนกันที่รีสอร์ท ชื่อว่ากาแลนนะครับ เป็นกาแลนพูวิลล่านะครับ ตอนนี้กำลัง <coughs> ก่อสร้างอยู่ ยังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับ เรา กับทางเจ้าของเนี่ยสนิทสนมกันก็คือเป็นเพื่อนๆของกลุ่มพี่ส้มเช้ง นะครับ พี่ๆที่เขาอยู่ที่รีสอร์ทก็นั่งรอเราอยู่ว่าอยากจะเจอ ปรากฏการณ์ดาววิ่งหรือ UFO บนท้องฟ้าบอกว่าท๊อฟฟี่วันนี้จัดให้หน่อยได้ไหม ฟ้าปิดนะครับ ตอนที่เราไปถึงก็คือเมฆขาวปิดสนิทมิดก็ลองดูตามความเชื่อบอกว่าให้เจ้าของรีสอร์ทเขาจุดธูป16 ดอกขอกับทางเจ้าที่เจ้าทางให้เปิดทิศเปิดทางนะครับ เปิดท้องฟ้า แล้วก็ปักธูป หลังจากนั้นประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ท้องฟ้าเปิดสว่างเห็นดาวแบบโอ้โหดาว เยอะมาก ดาวเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านดวงคือเต็มท้องฟ้าเลยสุกสกาว แล้วก็บอกโอเค เดี๋ยวลองสื่อจิตดูถ้า มีโอกาสน่าจะได้เห็นปรากฏการณ์บนท้องฟ้า ก็เริ่มปฏิบัติการกันครับ ในเวลาประมาณตี 3กว่าๆสรุปแล้ว ผลประกอบการทั้งหมดนะฮะ ได้มาทั้งหมด 10 กี่ลำนะโคก 19 ลำ นะครับ แต่ 19 ลำเนี่ยผมก็เหมือนเดิมครับ จะเรียบเรียงตั้งแต่ลำแรกจนถึงลำที่ 19 ให้อาจจะขาดตกไปบ้าง เพราะว่าบางลำอาจจะเล็กมากๆ ไม่ชัดอะไรเงี้ย แต่มีลำที่พิเศษหวือหวาเลยคือลำที่ 13 เดี๋ยวลองดูนะครับ แต่ถ้าใครชอบเรื่องนี้ก็ดูให้จบแล้วกัน แต่ผมบอกว่ารอดูลำที่ 13 เฟี้ยวเงาะ อยู่ไหมพี่
อยู่นี่ไง
โอ้ยเสือกเปิดแฟลชอีห่าเอ้ย
นี่
ไม่เห็นเลยว่าเสือกเปิดแฟลชไหนแป๊บนะ
ไปละมิดละมิดละมิดละ
ไปยังพี่
มิดแล้ว
โอเคลำแรกมาแล้วนะครับ ลำแรกมาแล้วนะ
อยู่ไหม
ถ้าลำแรกมาแล้ว คุณเตรียมดูได้เลยนะครับว่า เขาจะมาเรื่อยๆ พี่ไก่ชี้ให้ผมหน่อยลำสองนะครับ ลำสองโอเค บินอยู่นะครับ นี่นะครับพี่ไก่ชี้ให้นะครับ จะเข้าดาวไหม แต่ดาวเต็มท้องฟ้าเลยวันนี้ นี่ลำที่สองนะครับ มาเรื่อยๆเลยนะฮะ
มาเรื่อยมาเรื่อย
นี่ลำสองนะครับ ขอให้วิ่งเข้าดาวดวงใหญ่สักดวงหนึ่งให้ยืนยันหน่อย ปึ๊บ วิ่งอยู่เรื่อยๆนะฮะ ยังวิ่งอยู่
คิดว่าอะไรอ้อย
ในโทรศัพท์ยังวิ่งอยู่
คิดว่าเป็น
โอ้
เครื่องบินบินอย่างนี้ได้ไหม
เครื่องบิน
เข้าดาวแล้วพี่ข้างล่างคือดาวนะ
นี่ข้างล่างดาว
ข้างล่างคือดาวผ่านดาวแล้ว
อ่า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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
ผ่านดาว
ปึ๊บเนี่ยผ่านดาวชัดๆเลย
นี่อยู่
ปังเนี่ย
ระดับเดียวกับดาวเลยดิ
โอเคเท่แล้วลำสอง stop ลำสาม
นี่เหรอ
เห็นนะ เอ้าผมชี้พี่เมื่อกี้เนี่ย อันนี้ลำที่ห้านะ ลำสี่เมื่อกี้ที่ คาดสายตาแป๊บเดียวหายไปเลยนี่ลำห้านะครับ
ไปแล้ว
นี่บินอยู่ยังบินอยู่
พี่เขาบินคู่กันข้างบนนะ
พี่ไก่ที่ตาม
พี่เห็นข้างบนป่ะ บินคู่กันเลย
คู่ป่ะ
คู่กันเลยบินคู่กัน
สองลำเหรอ
สองลำพี่ แต่จะเล็กมากอยู่ข้างบนนะ
เออใช่
ห้ากับหกใช่ไหม
ใช่ไหมพี่เห็นป่ะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่เห็นตามตูดเลย
ห้ากับหกตามใช่ไหม
อ่าอ่า
อันเนี้ยในกล้องไม่เห็นนะครับโอเคฟังบรรยากาศเอานะครับ โอ้โห
เข้าเมฆไปแล้ว
ซูมไม่ติดว่ะ
ลอง
ลำที่เจ็ดนะครับ
ยังบินอยู่เลย
บินอยู่ไหม
นี่แปดข้างหลังเห็นนะ
ไหน แปดตามมาเลยเหรอ
นู่น
ไหนวะ
มือไหม
เดี๋ยวนะขอโฟกัสก่อน
จะชัดกว่าไหม นะพี่
เอาเนี่ย
เอาเดี๋ยวเลเซอร์อยู่ที่พี่พี่ชี้เลย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ฟืบ
นั่นแหละ
อันนี้ลำที่เท่าไหร่แปด
นี่เห็นไหม ไอ้อ้อยเห็นมันบินไหมเนี่ย
อืม อ่าเห็นแล้ว
อันเนี้ยชัด
เห็นเขาบินไหมเนี่ยเนี่ยเร็วป่ะเห็นไหม
อืม อืม
เห็นไหมเห็นไหมหลบเมฆแล้ว
โอ้บินไปนู่น
นี่โผล่ไหม
เร็ว
นี่โผล่มาแล้วโผล่มาแล้วนั่นน่ะบินปั๊บลิปึ๊ด
เออ
โอ้ชัดเลยนะ
อันนี้แปดนะ
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยว
โอเคลำที่แปดนะครับ
เห็นไหม
บินโยกเลยนะ
นี่มานี่มานี่มานี่ยังอยู่เลย
ก็บินโฉบๆเราเนาะ
บินโยกไปโยก
นู่นไปนู่นแล้วนู่น นี่ขึ้นแล้ว
อืม
นี่ยังโผล่อยู่
ผม
นี่นี่ที่หนูเห็นเอาดาวตก
ตามโฟกัสไม่ทันเพราะว่ามัน
เหมือนจะบินไปแต่ทางนู้นนะ
นี่ยังอยู่เลยนี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
ลำที่แปดนะครับ
บินไกลด้วยดู หลบเมฆไปแล้วครับ
อันนี้เก้า
นี่โผล่แล้วโผล่แล้ว นี่ยังเห็นแสงอยู่
อันนี้เก้านะครับลำที่เก้านะฮะ มันวันนี้ ค่อนข้างจะเมฆเยอะ
เมฆเยอะ
แต่ด้วยตาเปล่าของเรานะพี่ไก่อยู่นะพี่นันเจ้าของ สถานที่อยู่นะครับน้องอ้อยอยู่
ไอ้พวกที่ไม่เคยเห็นเนี่ย ยืนยันได้ สูงปี๊ด
อันนี้
นี่เหรอ
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมขวาอีกนิดนึงใกล้ใกล้แล้วใกล้
ลำที่อะไร ลำที่อะไรโคก10ใช่ไหม
ลงมาล่างลงมาล่างใช่โดนสิใช่ใช่สิครับ
10 ใช่ป่ะ
อะไร
โอ้โห
เมื่อกี้ถูกแล้วนะจิ้มถูกแล้วอยู่ตรงนั้นแหละ
ใช่ไหมเมื่อกี้ผมเห็นมันบินผ่านมาตรงเนี้ย
มันไปทางขวาทางลายเดิมครับมันบินไปออกไปลายเดิมแล้ว หายแล้วครับ
10แล้วครับ อาจจะโฟกัสไม่ได้นะฮะแต่นับจำนวนเอาแล้วกัน10แล้วนะฮะตอนนี้ กาแลนนะครับ
โอ้ยมีกระพริบด้วยอ่ะ
ศรีเทพ เพชรบูรณ์นะฮะกาแลนศรีเทพเพชรบูรณ์11 11 11 11
ตามลำแสงมาเลยนี่
ครับ11ครับ
ไล่มาแล้ว นี่นี่นี่
ใช่
นี่นี่นี่มานี่
ครับครับตามอยู่ตามอยู่11ครับ
นี่มานี่ละมานี่
ขอผ่านดาวครับผ่านดาวนะข้างบนคือดาวข้างล่างคือดาวนะครับ11สิ่งที่สว่างสว่างใกล้ๆเขาที่บินอยู่คือดาวนะฮะ นี่ครับบินอยู่นะฮะลำแสงชี้ตรงเป๊ะนะฮะ พี่ไก่ชี้ลงต่ำกว่าเขานิดนึงโอเค เขาบินอยู่ลำที่11นะครับชัดเจนอยู่นะฮะ โอเค stop ปล่อยเขาบินไป
นี่ยังอยู่นี่เลย
ยังอยู่ครับยังอยู่ โคตรชัดอันนี้พี่
สาม
ชี้ไปเลย
ไปดวงนี้พี่ท็อปซีเรียส
โอ้นี่วิ่งเร็วมากเลย
อันนี้ชัดมากอันนี้ใหญ่สุดผ่านดาวแล้วปื๊ดโอ้โหเฮีย
โอ้โหแม่ง
โคตรเท่อันเนี้ย
หางแม่ง โอ้โห
อันนี้ลำที่อะไหรนะ
อันนี้โอ้โหปล่อยแสงด้วย
13
สามอะ
โอ้โหดูบินเร็วไหมล่ะอ้อย
โอ้โหนี่จานใหญ่มาก
อันนี้ชัดไหมอ้อย
ชัดมาก
พี่นานเห็นไหม
เครื่องบินบินขนาดนี้แม่บินเร็วขนาดนี้ไหมอ้อยดูดิ
ค่ะ เออนี่เจ๋งอ่ะ เอออันนี้เจ๋ง
อันนี้จะเร็วมากเลย
แบงหวีก็ไม่ใช่บินอย่างนี้นะอ้อย
เออ
12ก็อยู่นะอยู่ บินอยู่แต่เล็กมาก
อืม
12ยังอยู่นะอันนี้ลำ 13นะครับ
ไม่รู้เขาบินไปไหนอ่ะ
โหดูดิ
ผมข้ามลำ 12 ไป
เห็นเปล่าเห็นเปล่านี่มานี่มาเห็นไหมอ้อยเห็นไหม
เออ
มันตีโค้งขนาดนี้เลยไหมนี่ดู
เออเออโค้งด้วย
ไป
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เขาเหมือนกับเขามีจานแรงดึงดูดเหรอเขาบินทางนู้นอะ
อันเนี้ย ถ้ากล้องแบบพี่ไก่นะ
นี่ โอ้โห สาวัตรเอากล้องสาวัตรดิ
เห็นเหรอ iPhone ไม่เห็น iPhone ไม่เห็นหรอ
ไม่วีโววีโว
นี่ผม iPhone อยู่ ผม iPhone 13
แม่งเล็งดี
วีโว่ไม่ได้ใช้แล้ว
อ๋อ <laughs> iPhone
เนี่ยของทอฟฟี่ iPhone 13 อันนี้กำลังบินไปสุดลูกหูลูกตานะฮะยังตามอยู่นะ
11 ไม่เห็น
โอ้โหแม่งสุดยอดดูดิ
ครับตามอยู่นะ
เออเออใช่ใช่ใช่
ยังไปอยู่เรื่อยๆลำนี้หวือหวามากและใหญ่มาก
เอออันนี้ชัดอ่ะ อันนี้ลำเท่าดาวเลยอ่ะ
ไปแล้วผ่านดาวแล้ว
อยากรู้ว่าเขาวนไปไหนโอ้ปวดปวดปวด
ผ่านดาวแล้วฟืด
ไม่เห็นเลยกล้องผม
นี่
ลำที่เท่าไหร่14เหรอ
14
ไหนชี้ไป
ปิ้ง เห็นไหม เห็นบ่
ไหนวะเดี๋ยวพี่โฟกัสก่อน
ก็ข้างบนน่ะ บนแสง
ในกล้องจับได้แล้วในกล้องจับได้แล้ว14ใช่ไหมเดี๋ยวพี่เห็นแล้วในกล้องเห็นแล้ว กำลังบินอยู่
คือจะเล็กมากเลย
เล็กเล็กเล็ก
อืม
14
หายไปแล้ว
เออไม่เห็นอะ
14นะนับจำนวนไป
เออเห็นไม่
แต่15แล้วนะครับเล็กมากบินอยู่ครับ15โคกชี้ไว้
แต่นี้บินกลับไปด้านนี้
บินสวนทางนะ อันนี้15นะครับ นี่โอเค
อ๋อเห็น
โคกชี้อย่างนี้ถูกต้องแล้วอย่าไปชี้โดนตัวเขาชี้ข้างล่างเขา
ดาว
เดี๋ยวให้เขาบินผ่านดาวให้ดู15นะ
ไม่หายอะ
ฟื้บ ในกล้องจับได้อยู่ผ่านดาวแล้วนะครับฟื้ดผ่านดาวชัดเจน
เร็วไป
เร็วเร็วมากเร็วมากอันนี้15
อืม
6 16ยิงก่อนยิงก่อน
เออโอเคโอเคโอเคได้ละได้ละ
ตาเปล่าพี่เห็นนะ
จับได้ละจับได้ละ
ตาเปล่าพี่เห็น
จับได้ละ
16ตาเปล่าเห็นแต่กล้องไม่เห็นว่ะ
ก็ใช่ไงพี่มันเล็กกว่า
มันเล็กมาก
เนี่ยผมถ้า
ลำนี้เล็กมาก
นี่ไปนี่ละ
ชี้ไปชี้ไปเรื่อยๆไม่เห็นว่ะกล้องไม่เห็น แต่ตาเปล่าเห็นนะ
ใช่ตาเปล่าเห็นคือ
16นะครับ16
อะไรวะ
มุมในมุมที่เขายิงแฟลชอ่ะ
นั่นนั่นนั่น
พี่อยากจะเห็นเขายิงแฟลช แต่อย่าชี้โดนตัวเขานะ
ไม่โดนไม่โดน
ชี้ต่ำกว่าเขา ชี้ต่ำกว่าเขาที่เขายิงแฟลช
เฮ้ยผมหาเขาไม่เจออ๋อนี่ไงเนี่ย
อยากเห็นเขายิงแฟลชใส่กล้องเราอะ
ผมหา
ต่ำลงไปหน่อยต่ำลงไปหน่อยนิดนึงต่ำลงไปนิดนึง
17แล้วเลย
ผมขอยิงแฟลชนะครับ17ฮะลำนี้17ยิงแฟลชอย่างเดียวนะฮะไม่บิน
บินนะเนี่ยแต่เราไม่เห็นเพราะว่าเมฆปิด
มองไม่เห็นแล้วพี่ท็อป
เหรอ
ผมมองไม่เห็น
ใช่บินนะเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้บินจากตรงนี้มาแล้วมาถึงนี่บินนะเนี่ย
แต่
เพียงแต่เรา
เสียดาย
คือยิงแฟลชชัดเจนมากเมื่อกี้นะ
บินไปด้วยแฟดไปด้วย
เพราะว่าเราอยู่ นั่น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 
ยังอยู่ไหม โอ้โหเมฆมาแล้ว
เมฆมัน
17นะครับตอนนี้
ทึบมากเลย
อัปเดตยอดตอนนี้17แล้วลำที่17เป็นลำที่ยิงแฟลชใส่เราประมาณ3รอบ
แล้ว 17ด้วย
3รอบนะฮะยิงแฟลชใส่เราสว่างสว่าง
ท็อป17อีกแล้ว
17อีกแล้ว ตอนนี้อยู่กับพี่ไก่นะครับนี่เจ้าของคลิปนะครับไม่เห็นหน้าแต่ เป็นเจ้าของคลิปที่ดังที่สุดใน ประเทศไทยตอนนี้คืออ่างเก็บน้ำทรายทอง ที่ถ่ายแล้วเห็นลำแสงเห็นยานเห็นลำเลยนะฮะคนนี้ครับ จากไม่เชื่อไม่เชื่อทุกวันนี้ตี 5ก็ต้องอยู่กับท๊อฟฟี่นะฮะ 8ดิใช่ดิตามลำแสงก่อน18อ่ะ
ดาวมันจะเคลื่อนหายแล้ว
อย่าไปจี้โดนตัวเขาจี้ต่ำกว่าเขาหน่อยนึง ต่ำลงมาเขาหน่อยนึง
โอ้อันนี้ชัด อันนี้ชัดบินสูงขึ้นแล้ว
อย่าไปจี้โดนเขานะ
เนี่ยอยู่ข้างบนเลยห่างไกลเลย เห็นไหมเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
จะผ่านดาวแล้ว
18 18โอเคผ่านดาวแล้ว
โอ้โห
18ผ่านดาวฟืด
โอ้โห โอ้อันนี้ใส
โอเคโอเคอันนี้ชัดเจน
อันนี้ชัดมาก
อันนี้ชัดนะ
โอเคโอเคไปชี้ไปเรื่อยนะ
อันนี้ชัดมาก
ตาเปล่ากำลังจะเข้าดาวอีกแล้วไม่รู้จะเข้าดาวดวงไหนนะ18นะครับ
ระวัง
ณตอนนี้กี่โมงครับพี่ไก่
ตี 5:42ครับ
ตี 5:42ลำที่18นะครับ ยังไปอยู่ยังบินอยู่ นี่ครับพี่ไก่ครับพี่ไก่เดนายครับ เจ้าของตำนานคลิปที่ถ่ายเห็นยานเห็นลำเห็น ลำแสงนะฮะคนนี้ครับอยู่กับเราครับ พี่ไก่
ครับผม
วันนี้ 18ลำเป็นไงพี่
18ลำเจ๋งมาก
เจ๋งนะ
มีอยู่ลำบิน จากซ้ายไปขวาเลย
ลำที่13เนาะ
13
อายุปูนนี้แล้วไม่น่าจะมาหลอกคนแล้วเนาะ
โอ้
ไม่ใช่แล้วเนาะ
ไม่ใช่แล้วล่ะ
เรื่องจริงป่ะเนี่ยที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย
ของจริงเลย
เนาะยืนยันให้น้องๆหน่อยยืนยันให้
ของแท้เลยเห็นกับตาเอาคนที่ไม่เชื่อเชื่อแล้วกัน
เราไม่ได้สายดูดน้องดูดเนื้อนะพี่เนาะ
โอ้ เนื้อนี่แม่ง
<laughs> ไม่ใช่ว่ามาดูดเนื้อแล้วมาเห็นอะไร เลื่อยเปื่อยไม่ใช่นะเฮ้ยตอนนี้ในกล้องผมมันเห็นอะไรวิ่งวิ่งไม่รู้อ่ะ อ๋อ เดี๋ยวผมเปิดคลิปให้พี่ไก่ดู น่าจะเป็น ไอของความเย็นของหมอก18ลำตอนนี้
18 ลำ
ใน1ชั่วโมงเหมือนกันนะประมาณ1ชั่วโมง
ตอนนี้ก็ตี 5:44
ลำแรกที่เข้ามาที่ผมตั้งนาฬิกาเอาไว้ตี 4:33 ตี 5:44ชั่วโมงหนึ่ง พอดีเลยเป๊ะๆ SK 19เหรอ
ใช่แล้ว
หายไปแล้วเห็นป่ะถ้าเป็นดาวจะหายไปได้ยังไง
ไม่หายไม่หาย
มันก็ต้องยังอยู่สิถูกป่ะ
เอาไปไหนแล้ววะ
ไปแล้วหลบไปแล้ว
เอา19 19นะครับ
วันนี้นะครับที่ เดอะการ์แลนด์พูลวิลล่าเราก็มานั่งดู ความ Amazing ของบนท้องฟ้าของเราเนี่ยครับ ว่า ความมหัศจรรย์นี่มีจริงไหมเจ้าของที่ไม่เชื่อนะครับจากการล่ำลือ
ครับ
เราเลยพาเขาดู ปรากฏว่าตอนนี้19ลำครับ
19ลำ
19ลำจนเจ้าของที่ตะลึงไปเลยครับ
<laughs>
ตะลึงไปเลยครับ
พี่ไก่ยืนยันให้เรานะครับ
สุดยอด
ยังไงฮะพี่โค้ก
ยังรู้สึก บอกไม่ถูก <laughs> เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกครับ
ครั้งแรกใช่ไหม
ใช่แล้ว
พี่โค้กพูดตรงก็คือ
อยู่ทอด้วย
ทอสายทอสายฐานทัพอากาศ
ใช่ ไม่ใช่เครื่องบินนะ
ไม่ใช่เครื่องบินแน่นอน
<laughs> ใช่ครับ
ยืนยันไหมว่าไม่ใช่เครื่องบินอย่างเงี้ย
ยืนยันครับ ไม่ได้เมานะครับเนี่ยกินน้ำเปล่านะเนี่ย <laughs> กินน้ำเปล่า